สวัสดีค่ะ ตอนนี้เอ๋อยู่ร้านกาแฟกาละครั้งหนึ่งนะคะ ที่อำเภอบ้านฉางเนาะ ก็ เนื่องจากว่า ได้ข้อคิดหนึ่งนะคะ นั่นก็คือ เอ๊ะ เรามาถึงวัยที่สะสมของเก่าหรืออย่างไรนะคะ พอมาเห็น เอ่อ Everything Jingle Bell ในร้านนี้นะคะ ก็เลยอยากไลฟ์สดให้กับเพื่อนๆดูนะคะ เดี๋ยวจะพาดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง เพราะว่าเขาบอกว่า การสะสมของเก่าอ่ะ มันจะทำให้อ่ะ เขาเรียกว่าอะไร เซลล์ เซลล์ประสาท เซลล์สมองเนี่ย แข็งแรงด้วยนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้สูงวัยใช่ไหมคะ เก็บสะสม มันก็เลยทำให้มีของแบบนี้ได้มาโชว์ให้กับรุ่น จริงๆอาจจะไม่ไม่ไม่เกินรุ่นรุ่นเราเท่าไหร่ใช่ไหมคะ แต่ว่าเดี๋ยวให้ดูภาพนะคะ ร้านสวยมากนะคะ เดี๋ยวจะกลับกล้องนะคะ ให้ให้วันนี้พามาชมจริงๆนะคะ นี่ก่อนอื่นดูนี่เลย มาอ่านหนังสือนะคะ มาอ่านหนังสือที่ ที่ร้านกาแฟนะคะ กาละครั้งหนึ่งอ่า สวัสดีจ้าโอ เดี๋ยวพี่พาชมร้านนะคะ เราจะได้รู้ว่าเฮ้ยของที่มีอยู่ในร้านน่ะช่วยไปสะสมด้วยนะ อันนี้เก้าอี้ อันนี้เก้าอี้ เออ เก้าอี้ เก้าอี้ตัดผมนะ นี่แท้งน้ำ แท้งน้ำ นี่แค่แบบกระป๋องแบบนี้ก็เก็บสะสมได้นะ ไมโลโน่น แล้วก็ การโฆษณาเนี่ย โลโลโก้โลโก้แบรนด์ต่างๆ พี่ก็เลยว่าเออเดี๋ยวมาถ่ายเก็บไว้นะคะ นี่ ของเก่า กลายเป็นสิ่งที่มีมูลค่านะคะ อ้าวเห็นตัวเองในกระจกด้วย ติ๊ดติ๊ด นี่นะคะพี่ก็เลยมาถ่ายเก็บไว้ ให้พวกเรา นี่ง่ายสู้ๆไอ้มดแดง ไอ้มดเขียว ไอ้มดเอ็ก ใช่ เนี่ย อะอะไรที่เป็นของเก่า แล้วก็เนี่ยคือแบบว่าการใช้ฉาบปูนแบบนี้ก็ก็สวยนะ นี่ ก็ อะไรที่มันแบบว่า <laughs> นี่ป้าย ก็จะเป็นแนวคลาสสิกประมาณนี้นะคะ อ่าเนื่องจากไม่มีลูกค้านะคะ <laughs> จริงๆเขาเขาห่อเขาห่อกลับบ้านนะคะ <laughs> นี่ตู้ตู้ทุกคนดู เก็บ เก็บไว้ด้วยนะคะ เนี่ยอะไรต่างๆเนี่ยแป้งเด็กน่ารักอะไรเนี่ยแป้งแคร์ ทุกอย่างนี่กลายเป็นของสะสมหมดเลยนะเนี่ย เห็นไหมสบู่ โอ้ยสมัยก่อนอะ ผงซักฟอก นี่ป้ายอันนี้ด้วยปิ่นโต เครื่องพิมพ์ดีดเครื่องพิมพ์ดีด เก็บไว้นะคะเผื่อใครเผื่อใครมาเที่ยวระยองเนาะ เผื่อใครจะมาเที่ยวระยองบอกเร่อเรียกเร่อ บอกได้บอกได้เนี่ย ภาพเก่าของจังหวัดระยอง ค่ะ ก็ นี่เลย เอาก็เอ๋ยก็ไก่ ก็เอ๋ยก็ไก่ ขอไข่ในเล้า แชร์ได้นะแชร์ให้ลูกๆดูได้นะโอนะ <laughs> เออใครไม่มา ใครไม่มา อีฉันก็ตื่นเต้น ก็ไลฟ์สดนะคะ ให้ทุกคนเห็นร้านนะคะก็เนี่ยประมาณเนี้ย อืม อ๋อมีนี่ด้วยสามล้อสามล้อถูกหวยไหมเมื่อวานเนี่ย อ่ามีสามล้อถูกหวยด้วย นี่ นะก็ มีขนมนมเนยอะไรหลายอย่างนะราคาประหยัดด้วยนะคะทุกคนก็ อืม โอเค นะคะก็ อยากให้ทุกคนถ้าใครจะมาเที่ยวที่ระยองนะคะบอกพี่เอได้นะคะก็จะได้พาเที่ยวได้ในราคาที่แบบว่า ประหยัดในยุคโควิดเนอะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาติดตามเพจนะคะก็วันนี้ก็เลยพามาเที่ยว ให้เห็นว่า ชีวิตเรามันมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องทำเนาะแต่อย่างน้อยวันนี้ เขาบอกว่า อะไรที่ควรเก็บก็เก็บอะไรที่ควรทิ้งก็ทิ้งนะคะแต่สำหรับรุ่นรุ่นพี่เอนี่คือแบบว่า รู้สึกจะเห็นอะไรก็เก็บไปหมดเลยนะคะเพราะว่ามีความเขาเรียกว่าอดีตที่มันสวยงามก็มีนะคะเมื่อเรารู้ประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์ก็จะได้ไม่ซ้ำรอยเดิมโอเคไหมคะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามเพจไทยบ้านเดอะซีรีส์เพื่อชีวิตที่ดีกว่านะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ